คุณผู้ชมคะจากขนมพื้นบ้านริมทางสู่สินค้าส่งออกชายแดน วันนี้นะคะทองม้วนวันดีฟู้ดจากจังหวัดสระแก้วค่ะกำลังขยายตลาดสู่ประเทศเพื่อนบ้าน ด้วยแรงหนุนจากพาณิชย์จังหวัดสระแก้ว ติดตามเส้นทางความสำเร็จของ SME ไทยที่เริ่มจากครัวเล็กๆ จนกลายเป็นแบรนด์ที่นักท่องเที่ยวต่างแดนนั้นต้องถามหาค่ะ
ทองม้วน คือผลิตภัณฑ์เริ่มต้นของคุณวิภาดามาลีศรีในการเข้าสู่เส้นทางธุรกิจอาหารแปรรูป ยาวนานกว่า 40 ปี และจากที่เคยเป็นขนมขบเคี้ยวตามร้านค้าชุมชน ถุงละ 5 บาท 10 บาท จนในวันนี้สามารถส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะประเทศกัมพูชา ที่มีการจัดส่งสินค้าทุกสัปดาห์ในแบรนด์วันดีฟู้ดที่ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าขนมไทยไม่ได้เป็นเพียงของกินเล่นในตลาดท้องถิ่นอีกต่อไป หากแต่เป็นสินค้าที่มีศักยภาพในการเติบโตสู่ตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียน
พอดีคุณยายชอบทำทองม้วนค่ะ เราก็เลยทำขายในกลุ่มหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็มานั่งคิดว่ามันต้องเดินทางได้ เราก็เริ่มคิดสูตรที่ว่าจะเดินทางได้ เอาไปวางตลาด เราทำทองม้วนใช่ไหมคะ ทองม้วนอย่างเงี้ย เราก็ทำเป็นปี๊บใช่ไหมคะ เราก็เข้าสู่วงการเหมือนค้าขนมปังปี๊บอะ ทีนี้เราก็ เกิดไอเดียว่าเอามาแพ็ค คือเราค้าอยู่แล้วอย่างโรงเกลือเนี่ย20 กว่าปี เราจะรู้จักเมื่อก่อนก็จะไม่มีห้างใช่ไหมคะเขาก็จะขายเป็นปี๊บอะไรอย่างเงี้ยทางการต่อมาก็เหมือนแบบพัฒนาขึ้น อยากเป็น packing แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พัฒนาจากเมื่อก่อนไม่มีอย.ก็ มาจดแจ้งอย.ให้มาตรฐานขึ้นเพื่อง่ายต่อการที่ว่าเราจะขายไปต่างประเทศ
ปัจจุบันวันดีฟู้ดได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ขนมมากกว่า 200 ชนิด เพื่อตอบสนองรสนิยมของผู้บริโภคในแต่ละประเทศ รวมถึงการใช้บรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัย และเหมาะสมกับการวางจำหน่ายในซุปเปอร์มาร์เก็ตข้ามประเทศ ซึ่งวางเป้าหมายขยายตลาดไปยังประเทศมาเลเซียในปีหน้า พร้อมกับมองหาโอกาสเข้าสู่ตลาดอีคอมเมิร์ซข้ามแดน ด้วยการจับมือกันกับแพลตฟอร์มในภูมิภาคอาเซียน
มีลาวค่ะลาวเนี่ยขายมาถึงร่วม20 กว่าปีแล้วนะคะพม่าหลักๆเลยก็ส่งไปที่แม่สอดขายกันมาก็ประมาณน่าจะถึง10 กว่าปีแล้วค่ะก็มีติดต่อกันอยู่ค่ะตอนนี้ก็ส่งตัวอย่างไปอย่างมาเลเซียปีนังค่ะ
แรงสนับสนุนจากทางภาครัฐ โดยเฉพาะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระแก้ว มีบทบาทสำคัญอย่างมากในการผลักดันธุรกิจของบริษัทวันดีฟู้ดให้ก้าวไกลเกินความเป็น SME ท้องถิ่น ที่มุ่งส่งเสริมผู้ประกอบการในพื้นที่ ให้มีศักยภาพพร้อมเข้าสู่ตลาดชายแดน และตลาดอาเซียน เชิญผู้ซื้อจากประเทศเพื่อนบ้านมาเจอกับผู้ผลิตโดยตรง พร้อมกับฝึกอบรมด้านมาตรฐานสินค้า บรรจุภัณฑ์ และแนวทางการขยายตลาดซึ่งเป็นก้าวสำคัญของ SME ไทยในเวทีการค้าภูมิภาค
วันดีเนี่ยทางสำนักงานพาณิชย์ก็เริ่มต้นมาจากการส่งเสริมการจัดอบรมพาไปออก ฮานแสดงสินค้าต่างๆครับ จนมาถึงสุดท้าย ก็เชื่อมโยงกับประเทศกัมพูชาได้ แล้วตอนนี้ทางวันดีสามารถเดินได้ด้วยตัวเองนะครับ เราต้องพัฒนาผู้ประกอบการ แล้วเราต้องหาผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่น แล้วเราก็จะไปเชื่อมโยง ซึ่งฮานที่จะสามารถเชื่อมโยงได้ก็คือฮานไทเฟกเป้าหมายของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระแก้วเองก็ ต้องการที่จะให้ธุรกิจประเภทนี้ครับได้เข้าไปอยู่ในฮานระดับประเทศอย่างนี้ครับฮานระดับโลกซึ่งนักธุรกิจทั่วโลกเขามาดูสินค้า
วันดีฟู้ดคือผลผลิตเชิงประจักษ์ของ SME ไทย จากการค้าขายในพื้นที่บริเวณชายแดน ที่ได้รับการสนับสนุนอย่างถูกที่ถูกทาง พร้อมความมุ่งมั่นของผู้ประกอบการ ก็สามารถก้าวข้ามข้อจำกัด และขยายธุรกิจได้อย่างมั่นคง ในวันที่ทองม้วนธรรมดา เพิ่มมูลค่าเป็นของฝากจากต่างแดน วันดีฟู้ดจึงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของ SME ไทย ว่าจุดเริ่มต้นเล็กๆของสินค้าจากท้องถิ่น สามารถที่จะพัฒนาเป็นสินค้าคุณภาพที่มีชื่อเสียงระดับอาเซียนได้อย่างเต็มภาคภูมิ ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน